ในการปฏิบัติธรรมทั้งหมด หรือว่า ทำความเข้าใจกับคำว่าสัมมาทิฏฐิ ให้แจ่มแจ้งก็แล้วกัน ถ้าทำความเข้าใจกับคำว่าสัมมาทิฏฐิได้ ถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วการปฏิบัติอย่างอื่นก็บ่เป็นของยาก ที่เพิ่นแปลไว้โดยเป็นที่นิยมแพร่หลายก็คือว่าสัมมาทิฏฐิความคิดเห็นถูกต้องโดยชอบธรรม นี่ก็นัยยะหนึ่งก็บ่ผิด เฮาแปลให้มันเข้าใจลึกเข้ามาในส่วนของเฮาอีกต่างหากว่า สัมมาทิฏฐิความเห็น การเห็นความจริง อย่างถูกต้อง ตามความเป็นจริง เข้าใจว่า การเห็นความจริง อย่างถูกต้องตามความเป็นจริง ตามประสบการณ์จริงของเราเอง คือเฮาแปลเน้นเข้ามาหาตัวเฮาเองแล้ว เพิ่นแปล ใหญ่ไว้แล้วกว้างไว้แล้ว เห็นความจริงแบบใดเห็นความจริงโดยอริยสัจก็แม่น เห็นความจริงว่าทุกข์ ผู้ใดเป็นผู้ทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นจากใครถ้าไม่ใช่เรา ใครเป็นผู้ทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นจากใคร ถ้าไม่ใช่เรา สาเหตุแห่งทุกข์ ใครเป็นผู้ทำให้ก็เน้นเข้ามาก็เราเองนั่นแหละทำเอง การที่จะดับทุกข์ใครดับให้ก็ตนนั่นแหละจะทำดับเอง คือเฮา หมุนเข้ามาใส่เจ้าของเองเป็นว่าโอปนยิโก น้อมเข้ามาสู่ตนเน้นเข้ามาหาเจ้าของเอง การเห็นความจริง ของชีวิตเฮาเอง การเห็นความจริง โดยภายนอกของโลก การเห็นความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เห็นความจริงนี่ก็เป็นความเห็นที่ถูกต้องโดยธรรมธรรมแปลว่าหยังธรรมก็แปลว่าจริง แปลว่าความจริง บอกว่าโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่ตน สู่กายสู่วาจาสู่ใจของตนเอง ถ้าเราทำความคิดเห็น เห็นความจริง ในตัวเอง ว่าตัวเองทุกข์แบบใด อีหยัง อะไรทำให้เราทุกข์ น้อมเข้ามา ถ้าเรารู้แบบนี้ การทำความคิดให้ตนพ้นทุกข์ได้ มันก็อยู่ใกล้ๆเราเอง เราทุกข์เพราะว่าหยังทุกข์เพราะว่า หิวข้าวอยากน้ำร้อนหนาว ทุกข์เพราะว่ายึดมั่นถือมั่นในกายไม่อยากให้แก่ ไม่อยากให้เจ็บไม่อยากให้ปวดไม่อยากให้ป่วย ทีนี้เฮาก็เห็นความจริงของมันเองว่า แม้ไม่อยากให้แก่ก็แก่ไม่อยากให้ป่วยก็ป่วยก็เจ็บ แม้ไม่อยากพลัดพรากกับบุคคลผู้ใด ที่รัก ก็ต้องพลัดพรากเพราะธรรมชาติมันเป็นของมันจังซั่น คือความเป็นตถตาเขาบอกโดยธรรมชาติทั้งหมดสัพเพนารังอภินิเวสายะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือสิ่งทั้งปวงเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปโดยธรรมชาติมันเป็นของมันเช่นนั้นเอง เฮาไปทุกข์เพราะว่าเฮาเข้าไปยึด ให้เป็นไปได้ตามอำนาจใจของตัวเอง เฮาจึงทุกข์ นี่คือสาเหตุของมันคือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ มันจึงทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ ทุกข์กับธรรมชาติที่มีความเกิดขึ้นแล้วดับไปนี่ เรียกว่า สัมมาทิฏฐิเอง พยายามที่จะให้ความรู้ในหลายๆนัยยะ ที่ทุกคนที่เข้าใจได้บางคนก็เข้าใจความหมายหนึ่ง บางคนก็เข้าใจคำเว้าหนึ่ง โดยความหมายของมันคือภาษาใจ แต่ว่าเราสิเอา ภาษาพูดเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ก็เลยแปลแต่ละอันแต่ละอย่าง ให้ทุกๆคนฟังหลายๆนัยยะหลายๆข้อคิดหลายๆข้อเทียบหลายๆข้อเปรียบบ่ได้แปลอย่างเดียว บ่ได้ตายโตธรรมะบ่แม่นหลักการ ธรรมะ ไม่ใช่หลักการไม่ใช่ปรัชญาการด้วยกันแต่เป็นความจริง เพื่อยึดหลักการยึดปรัชญาการผู้นั้นก็ไม่เป็นอิสระ อยากบอกเขาว่าไม่เป็นอิสระจาก หลักการนั่นเองเพราะมันจะยึดแต่กับหลักการ เอาแต่หลักการมาเทียบเรียกว่าเป็นอิสระ ภาษาใจของเฮา คือความจริงของเฮาเอง ถ้ายึดกับสิ่งใดมันก็ทุกข์กับสิ่งนั้น ตามคำ ที่เขาเจ้าเอามาเว้ากันอยู่เรื่อยๆก็เป็นภาษิตที่ดีงามอันหนึ่ง ที่เฮ็ดให้เฮาคิดได้ก็คือจิตคิด จิตเกิดจิตไม่คิดจิตไม่เกิด จิตคิดมันเป็นไง เมื่อใดจิตก็คือความคิดนั่นแหละ เวลาใดที่เฮาคิดถึงบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ย่อมนำมาซึ่งอารมณ์ ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจสองอย่างนี้ บางทีก็มีอารมณ์เฉยอยู่ เพราะว่าท่านได้มีการกระทบจึงเรียกว่าอารมณ์คือเก่า เพราะว่ายังบ่ท่านมีการกระทบ เรียกว่าอารมณ์ธรรมารมณ์เนี่ยก็แล้วแต่ บางท่านเพิ่นก็บอกว่า วิญญาณ วิญญาณก็คือ รับรู้ ความรู้สึก ในสุขในทุกข์นั่นเอง เรียกว่าวิญญาณก็ถูกอารมณ์ก็ถูกธรรมารมณ์ก็ถูก ได้ทั้งนั้นอยากให้ทุกคน ทำความเข้าใจในหลายๆศัพท์ที่เพิ่น ที่เราได้ยินได้ฟังมา วิญญาณก็แปลว่าเครื่องรับรู้อารมณ์ความรู้สึกในความรู้สึกสามนั่นเองแม้มันยังมีความรู้สึกอยู่เด้ รู้สึกทุกข์ รู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์แน่ เป็นเขาบอกอุเบกขาก็แปลว่าไม่สุขไม่ทุกข์อารมณ์คือเก่าอยู่ นะครับทุกข์ทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ ว่าสุขมั่นทุกข์มั่นอุเบกขามั่นนี่ ทุกคน ที่เราซ้ำๆจำๆพ้นไปวนมาได้ก็เข้าใจกันดี ทุกคนแปลคำว่าสัมมาทิฏฐิ ให้แจ้งไปแล้วกัน จิตคิด มันก็คิดไปเรื่องใดก็แล้วแต่ถึงบุคคลนั้น ถึงเรื่องราวนั้นๆถึงสิ่งของนั้นๆย่อมเกิดอารมณ์ คำว่าอารมณ์นั่นแหละเป็นเหตุแห่งความเกิด อารมณ์มีความยินดีพอใจ ความยินดีพอใจก็นำมาซึ่งความไม่ยินดีพอใจนั่นเอง นี่มันก็เป็นอารมณ์สองสะก่อน ที่สิว่าเฉยยากอยู่ หายากอยู่ ส่วนมากก็สองคนสะก่อน คือความยินดีพอใจนั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ มีการเกิด มีหาที่สุดที่ประมาณไม่ได้ก็แล้วกัน จิตคิดจิตเกิดจิตไม่คิดจิตไม่เกิดคนว่า แต่ว่า ถ้าจิตคิดแต่ที่จะทำประโยชน์โดยถ่ายเดียว โดยไม่หวังประโยชน์อะไรอะไรจากสิ่งที่ทำไป ไม่หวังความอยากได้และไม่หวังความอยากเป็นจิตนั้นคือสันติจักว่า ในสิ่งที่เราเห็น ไม่มีอารมณ์ไม่หวังประโยชน์แต่ว่าหวังประโยชน์จากสิ่งที่กระทำนี่ทำประโยชน์โดยถ่ายเดียว โดยไม่หวังสิ่งใดเป็นเครื่องตอบแทนในความมีและความเป็น นี่สันติ จักว่า เข้าเหตุไปทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์แก่บุคคลและสัตว์ทั้งหลายประโยชน์โลกนี้และประโยชน์โลกหน้าก็ตามแต่เราไม่หวังเอาประโยชน์จากสิ่งที่กระทำ ไม่อยากมีและไม่อยากเป็น สังเกตความรู้สึกของเจ้าของในสิ่งที่ทำ ไม่มีอารมณ์ใดๆเข้าไปปนอยู่ในนั้น คิดเหมือนกัน แต่ ไม่อยากมีไม่อยากเป็น แล้วก็ให้สังเกตความรู้สึกในความไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็คือว่า ไม่มีอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น เกิดขึ้นในสิ่งที่ตัวเองกระทำจิตนั้นคือสันติคือพระพุทธเจ้าเพิ่นสำเร็จแล้วบรรลุแล้วเป็นพระอรหันต์วางแล้ววางมือแล้วจากบาปทั้งปวงแต่ว่ามีแต่ทำความดี ไม่ยังสัตว์ว่า เนาะ มันก็สันติอย่างเดียว เพิ่นเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้แก่การคือผู้ให้นั่นเป็นผู้มีความสามารถผมว่า ไม่ได้พ่ายแพ้แก่ความสามารถของตนไม่ได้หนีนะ เป็นผู้ให้ทานตลอดทุกอย่าง เป็นผู้มีศีลนั่นไม่ได้พ่ายแพ้แก่ศีล เนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานะเมตตาอุเบกขาเต็มหมดแล้ว เป็นสิ้นกิเลสเป็นผู้สิ้นกิเลสแล้วเป็นผู้ไม่มีกิเลสแล้ว บ่มีแต่ว่าคือกระทำได้พระโมคคัลลาภาษาลิบุตรคือกระทำได้ คือทำแต่ประโยชน์อย่างเดียว โดยไม่ได้หวังประโยชน์นั่นแหละทั้งว่า ทุกคนมีความสามารถเสมอกัน อย่าหนีความสามารถของเจ้าของเอง ใจว่าล่ะ เฮ็ดได้คือกันเพิ่นก็คนเดียวเพิ่นก็กินข้าวเฮานี่ล่ะเนาะ พุทธเจ้าเพิ่นก็คน พระโมคคัลลาภาษาลิบุตรเพิ่นก็คน แต่ว่าเพิ่นบ่หนีความสามารถของเจ้าของเอง บุคคลผู้ใดก็ตามถ้าหนีความสามารถของตัวเองบุคคลผู้นั้นเป็นผู้พ่ายแพ้อย่างยิ่งใหญ่ หาที่สุดที่ประมาณไม่ได้ แพ้ให้กับวัฏสงสารตลอดไปเวียนว่ายตายเกิด เวียนเดินสั่น เรื่องวัฏสงสารหมุนไปหมุนมาเวียนไปเวียนมาอยู่ในเก่าเก่าใดกรรมวัฏกิเลสวัฏเนี่ยเป็นวิบากวัฏตัวนี้นะ จะพ่ายแพ้ เราสามารถสละได้ ในการทานนำเข้ามา เพื่อการสละอัตตาตัวตน นำเข้ามา การทานของภายนอกเป็นเหตุให้นำให้สู่การทานภายในมีการให้อภัยทานเป็นต้นการให้อภัยทานบุคคลผู้อื่นตัวเองนั่นแหละ เป็นผู้สบายสุดตัวเองนั่นแหละบ่กังวลตัวเองนั่นแหละสงบจากว่า เป็นสัตว์ นำเข้ามาเพื่อที่จะตัดซึ่งสักกายทิฏฐิ อิ่มกายของเจ้าของพอคือเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างกายนี้ว่าเป็นตนเป็นของตนแม้กายเขาและกายเรานั้นตัดไปจากอย่างเนี่ยเพิ่นจึงว่าท่านถึงก่อน มันบอกว่ามันเป็นเหตุนำเข้ามานำเข้ามาโอปนยิโกน้อมเข้ามาเพื่อที่จะเห็น อย่างเห็นความไม่เที่ยงในกายของตนเพื่อที่จะปล่อยวางกายแห่งตนนั้น เพราะกายนี้ไม่ใช่ของตนไม่อาจสามารถบังคับได้ ตามอำนาจใจของตน ตัด สักกายทิฏฐิการที่ว่ารูปร่างกายนี้ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราใช่เขา เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา ไปทั้งสอง จังหวะทุกคน ให้เข้าใจว่าการพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการพ่ายแพ้ต่อวัฏสงสารนั้นคือการหนีความสามารถของตัวเองที่จะทำได้ในทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะ อธิฐานะเมตตาและอุเบกขา ถ้าผู้ใดว่าสามารถกระทำสิ่งนี้ได้คนผู้นั้นย่อมพ่ายแพ้ ต่อวัฏสงสารตลอดไป แต่ว่า ถ้าว่าบำเพ็ญบารมีสิบ่มีทางที่สิออกจากทุกข์ตัวนี้ได้เลย บ่มีทางที่ออกจากวัฏสงสารอันนี้ได้ จนกว่าว่ามันสิเสมอกันหมดทั้ง10อย่างเสมอกันจึงจะเป็นไปได้ การบำเพ็ญที่มีผลมาก ถ้าเพิ่นสิเทียบนะ ทานแม้น100 ครั้ง นะทานแม้น100 ครั้งมากเพียงใดก็ตาม ไม่อาจสู้การรักษาศีลได้แม้เพียงวันเดียวนี่เป็นเทียบ เพราะการรักษาศีลก็เป็นการทานเหมือนกัน ซึ่งเป็นทานโดยยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก เฮาทานของภายนอกเป็นยารักษาโรคอาหารเป็นนุ่งห่มอยู่กันแล้วแต่ สู้รักษาศีลเพียงวันเดียวไม่ได้ทาน100 ครั้งสู้รักษาศีลวันเดียวไม่ได้ มีเพิ่งแค่เปรียบเทียบเด้ บ่แม่นว่าอันใดใหญ่กว่าอันใดดอกเพียงแต่ว่าเปรียบเทียบเฉยๆเราไม่ฆ่าสัตว์นะเห็นบ่ทานชีวิตผู้อื่นก่อน ทำให้ตัวเองปลอดภัยไม่ฆ่าสัตว์เห็นว่า ไม่ลักไม่ลักผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อนตนก็ไม่เดือดร้อนไม่ประพฤติพฤติกรรมผู้อื่นไม่เดือดร้อนตนก็ไม่เดือดร้อนไม่โกหกทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อนตนก็ไม่เดือดร้อน ไม่ดื่มสุราและเมรัยทำให้ตัวเองเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาปัญญาอ่อนและเรื่องวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นจากการเมา ผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อนตนก็ไม่เดือดร้อนนั่น มันได้กัน จักอย่างหรอก เป็นเหตุเกิดแห่งปัญญาก็ หลายอย่างเป็นเปรียบเทียบซื่อๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรสูงกว่าอะไร เสมอกันเพียงแต่ว่าเป็นเทียบ เพื่อให้เห็นอานิสงส์ ทานก็ต้องมี ศีลก็ต้องมีเนกขัมมะก็ต้องมีทุกอย่างค่อยๆเป็นไปเสมอกันไม่สูงไม่ต่ำแบบเรื่องเราบางทีว่าอันนั้นสูงสุดอันนี้สูงสุดบ่มีสิ่งใดสูงสุด มีแต่ความเสมอภาค แต่ว่าทุกคนค่อยๆทำไปเดี๋ยวจะเข้าใจเองคือมันต้องวางทั้งหมด อย่ายึดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่ายึดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าการยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันคือจุดคือต่อมของการเกิด วัตถุอย่างว่ายึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้าสิอบายแยกย่อยไปมันก็มากเกิน แล้วเข้าใจว่า รักษาศีลเอาดีกว่าได้ทุกอย่าง นั่นคืออานิสงส์ต่างหากเมื่อจะไปเกิดในสัมปรายภพภาคหน้าแต่ว่า เกิดมีรูปร่างหน้าตาดี เกิดไม่เป็นพิการเกิดสวยเกิดไม่มีโรคไม่มีภัยแต่ไม่มีอาหารกินใจว่าล่ะทุกอย่างมันต้องเสมอกัน แต่ไม่มีอาหารกินคือเก่าเนาะ เทียบอานิสงส์ต่างหาก แต่คนจึงบอกให้ทำเสมอกัน ทานก็ให้มีคือเก่าศีลก็ให้มี ส่วนมากทานทำได้ง่ายแต่ว่าศีลทำได้ยากนะ มันก็เลยมีอานิสงส์ต่างกัน แค่นั้น ผู้ใดรักษาศีล ได้เต็มมือได้อยู่นี่เบิดถึง ก็ได้อยู่ได้ แน่ ได้ชั่วขณะเห็นว่าล่ะ แม้ชั่วขณะก็ยังดี ในขณะที่เฮาศีลบ่เต็มเปรียบเสมือนเฮาใส่เสื้อผ้าขาดเนาะ มันเสื้อเต็มโตนี่ขาดแว่งมองนี่คือขาดสัตว์เนาะ ขาดแว่งมองนี่คือลักทรัพย์มันก็ยังสามข้ออยู่เลยล่ะ เห็นว่าล่ะ ดีกว่าบ่มีตัว มันบ่แม่นของง่ายปานใดเด้เพิ่นว่ามันมีอานิสงส์มาก แต่ว่าที่ทุกคนนั่งอยู่ขณะนี้บ่จำเป็นต้องขอศีลมันเป็นของมันเองอัตโนมัติแล้วในช่วงขณะนี้เวลานี้ ถ้าผู้ใดมีความฉลาด ตั้งจิตเจตนาขึ้นเริ่มตั้งแต่เข้าวัด หรือเริ่มตั้งแต่ขึ้นรถ หรือเริ่มตั้งแต่รอรถก็ได้แต่ว่า ตั้งขึ้นมาเลยนี่ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่า จะฟังธรรมจน จบถึงกลับบ้านก็แล้วแต่ตั้งเอาเด้ ก็ไปสิไปขายอย่างอยู่บ่ เนี่ยทุกๆคนนี่เหนียว นี่สิไปขายอย่างอยู่บ่ สิไปลักอย่างอยู่บ่ แม่นที่ว่ามันไปหาลักอย่างเขาแถวไหนอยู่ แล้ว ยุงกัดเด้
ยังเราก็ได้ครับ
ยังตอนนั้นบนปัวเลยบ่ ไล่เอา ยุงกัด เห็นแม่งอดจังสิมันชินเด้ว่าถ้าเขาเป็นอสรพิษร้ายเนาะ เจ้าของร้ายยิ่งกว่าอสรพิษอีกเด้คนบ่ได้รู้จักได้ว่าไผร้ายกว่าไผ ขี้เข็บจังซี่โอ้ยสัตว์ร้ายก็ว่าเจ้าของน่ะสัตว์ร้ายยิ่งกว่าสัตว์อีก มีแต่คิดสิฆ่าเขาเนาะเขาก็มาหากินเพื่อเฮานี่แหละ เคี่ยออกนั่นออกเพื่อถ้ามันชินทีละ เป็นจังซั่น พยายามนำเข้ามา ผู้ใดบ่มีปัญญา รักษาศีลบ่เป็น บ่สามารถที่ตั้งจิตเจตนาและการรักษาศีลยาก ข้ากังวลมื้อนี้กูฆ่าหยังมาแน่มื้อนี้กูไปลักหยังเขาแน่ ตั๋วหยังเขาแน่นี่ข้าก็กังวลนั่นมันคืออดีตไปแล้ว จังบอกให้ทุกๆคนกลับไปนี่ นอนบ่ หรือสู้ได้สิไปดำนาอยู่บ่อยู่ไปเฮ็ดสวนอยู่บ่หรือสิเก็บของขายอยู่บ่ ยายเกี่ยวไปปลูกเห็ดอยู่บ่ขายส่งเห็ดอยู่บ่ นอนอยู่บ่ต่อไปนี่ นอนอยู่ติ แต่นอนกับตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลด้วยตัวเอง นี่แหละศีลเราคิดว่ามันเป็นของหน่อยนะ แม้นรักษาได้ช่วงขณะ สมมติว่าข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการ รักษาศีลห้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอนแต่ว่าเฮารักษาไปได้30นาทีเริ่มจากการตั้งจิตเจตนาการรักษา ได้30นาทีเสือกตายซะไปสวรรค์นะจะบอกให้ มีอานุภาพของการตั้งจิตเจตนานั่นมันมาอยู่นี่เจตนาที่เป็นตัวกรรมใหญ่ เจตนา อย่าไปกังวลแต่ยังมาเศร้า บ่ต้องไปกังวลดอกไปรับกับทั่วเขาก็ตาม เนาะ ไปเอาขี้ดีขี้ซ้อนมาขวก็ตามไปกังวลตัดออกเสียนั่นคืออดีตถ้าเอาปัจจุบันในขณะนี้นี่แหละ พยายามตั้งเอา บอกให้ฟังดูเลยว่าธรรมบทข้อนั้นข้อนี้ไปเลย บริบทแห่งความจริงได้ธรรมบทนั่นน่ะ ที่เขาว่านิทานนิทานมันนั่นเรื่องเล่าจากชีวิตจริงได้นั่นน่ะ คำว่านิทานนั่นน่ะ ก็เทียบเอาตัวฟังมานานมาแห้งแล้ว ก็คืออีตาปุโรหิตขี้โกงได้สั่นแม่นว่า เบิดมือน่ะมันถ่าเอาเงิน สินบนที่นั่น ที่เขาจ้างมันเพราะแต่มันตัดสิน ตามที่มันได้รับสินบนเข้าไปแล้วมันกลับไปสมากินข้าวสะก้อนอีกขี้โกงสองซ้อนสามซ้อนต่อไปดูกินข้าวสะก้อนเรียกสมาทานศีลแปดดู อาหารบ่ย่อยท้องใครอืดขึ้นอืดอืดกูเคยตายแต่เอาตายกระซังแม่มันหรอกกูก็มีศีลแปดอยู่เบื้องหน้านั่นมันนั่นถึงแล้ว เสือกตายดีไปสวรรค์เสย อยู่เท่าอยู่สวรรค์เท่าเรื่องนี้แหละ เป็นสั่น ทุกคนถ้าผู้ใดบ่มีปัญญาก็บ่อาจสามารถรักษาศีลได้ต้องมีความรอบรู้และรู้รอบแล้วก็รอบคอบคือการตั้งจิตเจตนาและการมีความศรัทธาในตัวเอง มั่นใจในตัวเองที่เฮ็ดเด้ การได้ยินได้ฟังเพื่อให้เกิดปัญญาก็มีมามากแล้วแม่นบ่ ยังสิบ่มั่นใจอยู่เสผู้ใดมามั่นใจให้ข้อยบ่ได้มั่นใจให้พวกเจ้าเด้ข้อยก็มั่นใจกับข้อยเด้ แม่นบ่ล่ะ บุญข้อยก็เอาให้พวกเจ้าบ่ได้พวกเจ้าต้องเฮ็ดเอาเองศีลก็เอาให้บ่ได้พวกเจ้าต้องรักษาเอาเอง ภาวนาคือความสงบหรือว่ารสแห่งธรรมความสิ่งไรต่างๆอันเกิดขึ้นในภาวนาเห็นแสงสีเสียงอาการพิธีนั่นแล้วแต่สิตาทิพย์หูทิพย์ก็เอาให้พวกเจ้าบ่ได้พวกเจ้าต้องเฮ็ดเอาเองแม่นบ่ ความบริสุทธิ์พวกเจ้าก็ต้องเฮ็ดเอาเองนั่น มันบ่เป็นตมาหาจักเม็ดเด้มีแต่ให้เฮ็ดเอาเองเนาะ พระบ่เฮ็ดให้เลยแม่เบิ่งดูหั่น บุญก็ให้เฮ็ดเอาเองเบิ่งดู ศีลก็บ่เอาให้ มีแต่ให้เฮ็ดเอาเอง กรรมฐานก็บ่เอาให้พวกเจ้าก็เฮ็ดเอาเองอีกแม่นบ่ล่ะ นั่นจังซั่น ถ้ามันเฮ็ดให้กันได้มันบ่ฮอดปีแม่นบ่ผู้เพิ่นเฮ็ดนั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นเรียบร้อยแล้ว เพิ่นเตะพวกเฮาคงเขานิพพานบ่แล้วอยากว่า จังซั่น จังว่าทุกคน ใส่ใจเจ้าของสังเกตเจ้าของ น้อมเข้ามาสู่เจ้าของเองในการยินได้ฟัง สัมมาทิฏฐิสำคัญที่สุด ในการฝึกหัดปฏิบัติธรรม ธรรมทั้งหมด 84,000 หรือยิ่งกว่านั้นก็แล้วแต่รวมลงที่ความคิดตัวเดียวซะก่อน ถ้าทำความคิดตัวนี้ถูกต้องและสามารถกระทำตามความคิดเห็นตัวนี้ถูกต้องแล้วบ่ต้องห่วงว่าอันอื่นสิผิด ทำความคิดเห็นถูกต้องโดยชอบธรรมเห็นหยังก็เห็นความจริงของชีวิตทั้งเอง เห็นผิดเห็นถูกรู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้ความเกิดความดับของโลกนี่แหละเห็นอันนู้นนี่แหละเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตา เห็นสรรพสิ่งทั้งหลายเกิดมาเท่าไหร่ดับเท่านั้นบุคคลสิบ่ตายก็บ่มีเห็น เอิ้นว่าสัมมาทิฏฐิทั้งหมดนั่น ให้ไปหลายครั้งแล้วก็คิดเอาเอง ทีนี้ก็เห็น สาเหตุแห่งความเกิดคือจิตคือความคิดนั่นเองจิตคิดจิตเกิด จิตเนี่ยถ้าคิดไปแล้ว เกิดอารมณ์เร่าร้อนเกิดอารมณ์ในความมีความเป็นนั่นเกิด แต่จิตคิดที่จะทำประโยชน์โดยฝ่ายเดียว และไม่หวัง ประโยชน์จากสิ่งที่ทำในความมีและความเป็นจิตนั้นถึงสารติ เข้าใจว่าล่ะ เหลือคำใด นอนหลับติ ไปก็นอนต่อซะสั่น มันมีสมองหลายกว่าเดิม เมื่อ
สาธุ
รู้จักรู้จัก